นี่ โดนครับตัวนี้ ไม่รอดครับ พุ่งมาชาร์จเลยนะครับผม มา เต็มปากครับตัวนี้ โดนนะครับผม นี่ดูดนะครับผม ครับ โอเคครับเดี๋ยวปล่อยนะครับผม ชะโดป๊อกนะครับผม ไป <laughs> โอเคเดี๋ยวตามตัวต่อไปครับ ตามดูอีกครับผม โดนอีกตัวนะครับผม <laughs> มา โอ้โห จุดเดียวจุดเดิมนะครับผม โอ้โหส่งสายนิดนึงนะครับผม กัดแล้วส่งสายนิดนึงนะครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้น เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ปล่อยครับ เนี่ยนะครับผมทะลุทะลวงนะครับเบ็ด1โอนะครับผม เป็นริบรอยหางโบกนะครับผมโอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผม เดี๋ยวปลดปล่อยนะครับ